ครับก่อนที่จะไปพิสูจน์ความหวานของอ้อยยักษ์เขียวสวนลุงชวนนะครับก็ขออธิบายเกี่ยวกับการสั่งข้อตาจากลูกค้านะครับ ทั่วไปที่สนใจอยากได้พันธุ์อ้อยยักษ์เขียวนะครับ คลิปแรกผมบอกว่าข้อตาละสามบาทนะครับ แต่ว่า ต้องเสียค่าส่งเองนะครับ ซึ่งค่าส่งก็ถือข้อท่อตาละบาทกว่านะครับ ผมก็เลยมาคิดใหม่นะครับ เพื่อลดภาระของลูกค้าลงไป ผมจะรับภาระตรงนี้ไว้เป็นข้อตาละสี่บาทส่งให้นะครับ ลูกค้าท่านใดก็โปรดทราบไว้ณตามนี้นะครับ สั่งก็คือสี่บาทนะครับส่งให้
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับ ครับเมื่อนี้ ได้แนวเล่นไหมนะครับที่มาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง แฟนๆช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยหรือว่าแฟนๆผู้ อยากปลูกอ้อยพันธุ์ยักษ์เขียวนะครับได้ของเล่นมาใหม่ครับ ที่เทสความหวานว่าซั่นเพิ่นว่า ขั้นตอนการเฮ็ดนะครับก็จะเป็นไปตาม step step นะครับเพราะว่ามีคนถามมาหลายว่าของหวานเป็นใดผมเองก็บ่เคยวัด แต่ว่าที่ผมไปซื้อพันธุ์มาเขาวัดให้ก็กกก็ สิบห้า สิบหกบางอันฮอดสิบแปดพุ่นครับเพิ่นวัด แต่ว่าปลายนี่ก็สิบ สิบเอ็ดนะครับ เฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่สิบสาม สามสิบสี่ สี่เอ็ดเพิ่นว่าจั่งซั้น นั่นอ้อยหกเดือนนะครับอันนี้อ้อย เกือบขวบแล้วล่ะปลูกเมษานะครับก็ตีว่าเก้าเดือนสิบเดือนซะนะครับ กับท่านได้ออกดอกนะครับนี่ท่านได้ออกดอก นี่ถือว่าเอาลำไยเติบมานะครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งความหวานของมัน ไป test กันเลยครับตอนแรกก็ต้อง test ตาม step นะครับต้องต้อง test น้ำเปล่าก่อนนะครับ test น้ำเปล่าแล้วก็ test น้ำเป๊ปซี่นะครับ แล้วก็จังมา test น้ำอ้อย ไปเป็นตาม step ครับผม อันแรกก็ test น้ำเปล่าก่อนนะครับ สองสามหยดก็พอนะครับ ไอ้หลอด หลอดทดลอง แกะพอแกะลองมาจักเสียไปใส่พี่น้องก็เลยใส่แบบนี้ครับ นี่แหละลุงชวนนะครับเฮ็ดใส่ทีมนั่นนะครับ เป็นจักมันเป็นนิสัยเป็นสันดานกับบ่รู้นะครับ แต่แล้วแต่แต่แล้วแต่จะคิดนะครับนี่คือน้ำเปล่านะครับ แล้วนี้เขาก็ซองแดดนะครับเพื่อจะได้เบิ่งขีดเบิ่งกันนั้นนะครับ ถ้าน้ำเปล่าได้ศูนย์นะครับก็คือเครื่องเทศนี่ปกตินะครับตอนนี้น้ำเปล่าได้ศูนย์นะครับ ให้ชัดนะครับนี่ครับชัดเจนแล้วครับ ได้ศูนย์นะครับนี่คือค่าของน้ำเปล่านะครับไปเซตออกนะครับ ความสะอาดนะครับ ในการใส่ผ้าที่มันมากับเครื่องนะครับเซตออก เป็นอย่างนี้ต้องเผยแพร่นะครับทั้งที่หาเบิ่งก็ได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นยักษ์เขียวที่สวนลุงชวนนะครับก็เลยอยากอยากรู้อยากลองอยากตอบคำถามพี่น้องได้นะครับ ก็เลยได้เฮ็ดคลิปขึ้นมานะครับ จากที่สำเร็จบ่สำเร็จเบิ่งไปนำกันไปเรื่อยนะครับ อันนี้ อันนี้เป็น น้ำอัดลมนะครับ ยังฟิตอยู่เลยนะครับ ที่จริงเขาก็มีหลอดดูดโอ้ยหน่อยจะกระทิตกเสียใส่กันยังว่าหาไปเห็น เพิ่งได้มาแท้ๆเลยเนาะครับ นี่จงไว้กินนะครับกินหลายก็ได้ครับเป็นเบาหวาน หยดลงไปนะครับเบิ้ง ครับ หยดลงไปนะครับแล้วก็ปิดฝานะครับบับ ต้องเบิ่งนะครับต้องเบิ่งก่อน นี่ได้หก ได้เจ็ดเจ็ดบิ๊กนะครับเจ็ดบิ๊ก มาพี่น้องเบิ่ง เจ็ดบิ๊กนะครับ ขาวขาวฮอดสีน้ำเงินนะครับนั่นแหละ นั่นแหละคืออัน ค่าของมันนะครับเขาว่าจั่งสั้นนะครับ บัดนี้ที่เป็นน้ำอ้อยเด้อบัดนี้ พี่น้องจะฟังงงน้ำชวนนะครับเด้อ ทำความสะอาดครับ บัดนี้พระเอกของเขานะครับเอานี้วางไว้ก่อนตายได้เลยพี่น้อง เบิ่งครับนกเงียม เพื่อ เพื่อความรู้ครับบ่เสียดายนะครับ ได้แล้วครับ พี่น้องเบิ่งนี่คือน้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยหยดใส่ อ้อยยักษ์เขียวสวนลุงชวนนะครับ มาเบิ่งความหวานกันครับ ที่หวานซ้ำใดนะครับ หวานซ้ำเจ้าของบ่เจ้าของเป็นเบาหวาน ผมมีคราบสีน้ำเงินให้เห็นเลยพี่น้อง อันนี้แหละผมสงสัยอยู่ว่ามันมันเป็นอีหยังนะครับ มันบ่มีคราบสีน้ำเงินขึ้นแต่ว่า มันมันเป็นขาวแบบที่ว่าเป็นคราบมันขึ้นนะครับมันขึ้นสุดทุกอย่างเลยพี่น้องเบิ่งนะครับที่ให้พี่น้องเบิ่ง บ่มีกันเลยครับบ่มีกันเลยครับ บ่มีกันเลยมันหมายความว่าอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำเปล่าเป็นน้ำอัดลมมันชัดเจนนะครับแต่ว่าอันนี้มันบ่มีกันเลย แต่ว่ามันวัดที่เขาเฮ็ดมามันแค่สิบแค่เลขสิบนะครับเลขสิบบิต หรือว่าสิบ ซี ซี เอส อิหยังก็บ่รู้นะครับนี่นี่ลุงชวน ด้วยประการทั้งปวงนะครับบ่รู้อีหลีนะครับเพราะว่า ความรู้บ่มีก็เห็นแต่ใน YouTube เขาก็บ่บอกว่า มันเปรียบเทียบจังไดนะครับก็ซื้อมา ซื้อมาให้ลูกสั่งให้ก็เลยเอามาทดลองเบิ่งมันก็ได้ผลจังซี่นะครับ อันนี้คือกกมันนะครับเดี๋ยวลุงชวนไปเฮ็ดปลายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ที่ล่างก่อนนะครับน้ำเปล่า เหนียว ก็ผ้าเช็ดนะครับ เช็ดจนแห้งเพิ่นบอกว่าซั่นนะครับเช็ดจนบ่มีคราบนะ เห็นซองเบิ่งบ่มี เนี่ย ซองเบิ่งก็เป็นสีน้ำเงินอยู่แบบพี่น้องเพราะเอาน้ำอ้อยออก บ่ขาวจันพันจังซั่น เนี่ยมันก็บ่มีสีขาวเลยครับพี่น้อง มันก็เป็นสีน้ำเงิน บัดนี้สิเอาปลายมันบัดนี้ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยพี่น้องได้บ่ต้อง คิดว่ามันหวานตรงไหนนะครับ ที่คำถามที่ว่ามันโกนบ่กระเบิงนะครับพี่น้องกระเบิงเอานะครับ วันนี้ปลายมันต้องเอาน้ำล้างแก้วก่อนเนาะ จะได้บ่มีสิ่งเจือปน อันนี้วัดแบบชาวบ้านนะครับได้จะว่าสภาพพื้นที่หรือว่าวิธีการนี่ อย่าอย่าอย่าท่วงนะครับนี่เฮ็ดได้ซ้ำนี่ครับอยากแต่ว่าอยากรู้นะครับ เฮ็ดด้วยความอยากรู้อยากลองครับ ก็คือผู้ใดอยากได้พันธุ์ยักษ์เขียวเนี่ยครับ บางบางคนก็ อันแต่พออยากได้ปุ๊บคิดต้านเลยก็ ก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ลุงชวนครับคันอยากรู้อย่างลุงชวนนี่เป็นคนที่นะครับพี่น้อง หยดอยู่เลยครับพี่น้องหยดด้วยนะไป เด็ดก่อนนะครับพี่น้องอาจจะบ่มองเห็นน้ำผู้ขาผู้ขาก็บ่อยากตัวนะครับ ตัวไปเฮ็ดหยัง อันนี้สีน้ำเงินล้วนนะครับสีเขียว หยดน้ำอ้อยปลายไปลงไปนะครับพี่น้อง สามหยดครับ ปิดฝา ซองเบิงนะครับ ปลายมันก็เป็นลักษณะเดียวกันครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ครับบ่มีกันเลยครับพี่น้อง บ่มีกันสีฟ้าสีขาวให้เห็นเลยนะพี่น้อง กล้องกับนี่ก็อยากให้เห็นชัดๆนะครับก็ได้กล้องโทรศัพท์นี่ครับให้เบิ่งกันนะครับ นี่ช่องบิกของมันนะครับคำว่าบิกอยู่ใต้นะครับ นี่ครับคำว่าบิก เอาพี่น้องพอสังเขปนะครับ พอสังเขปนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ลุงชวนก็บ่กล้าบอกว่ามันหวานขนาดใดแต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับ วัดน้ำเปล่าขึ้นอยู่ศูนย์นะครับวัดเป๊ปซี่ขึ้นอยู่หกอยู่เจ็ดนะครับแต่ว่าวัดอันนี้ ขาวเบิด ก็ จักที่ตอบบ้างไดพี่น้องเอ้ย ก็คิดเอานะครับ ผู้รู้ก็ถ้าได้เบิ่งคลิปแล้วก็ อย่าลืมนะครับเม้นมาให้นะครับเป็นความรู้ซอยกันนะครับเป็นความรู้เพื่อที่ได้ส่งทอด ส่งทอดให้กับเกษตรกรผู้ ผู้มีความอยากรู้อยากเรียนนะครับอยากเรียนอยากรู้แต่ว่าก็บ่มีโอกาสที่จะได้เฮ็ดเองนะครับก็มีเวลาได้เบิ่งคลิปบางอย่างก็จะได้ เป็น วิทยาทานให้เพิ่นนะครับ ส่วนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนะครับมื้อนี้ก็ได้คำตอบแต่ว่าก็บ่ชัดเจนนะครับว่าความหวาน ของอ้อย ยักษ์เขียวที่สวนลุงชวนนั้นจาก ซี ซี เอส นะครับหรือจากบิ๊กนะครับแต่อย่างที่เห็นนะครับมัน มันมีไว้สิบบิ๊กในในเชียงตรวจมีไว้สิบบิ๊กแต่ว่ามันก็ขาวเบิดนะครับ ถ้าแม่นผมคิดผมคิดแบบโบราณเนาะเหมือนกิโลเขาสั่งแล้วเขาสั่งเกินกิโลครับสมมติว่าหกสิบแต่เขาอาจจะเอาหกสิบห้าไปสั่ง มื้อนี้สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยก็ได้ ให้ความรู้ บ้างนิดๆน้อยๆก็ยังดีนะครับพี่น้องดีกว่าเขาที่ อยากปลูกอย่างเดียวข้างคำถามข้างคาใจ ความตันก็ให้เบิ่งแล้ว ความใหญ่ก็ให้เบิ่งแล้ว จากคน คนที่บ่ได้มีวิชาการอย่างเลยก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนำกันกับพี่น้องนี่แหละพี่น้องค่อยๆเรียนรู้นะครับ อยากอยากรู้อย่างก็ค้นหานะครับเพราะว่าที่เป็นในสื่อต่างๆ หรือว่า ถ้าที่ให้ดี อันนี้อย่าลืมนะครับ ท่านผู้รู้นะครับ ขอร้องนะครับคอมเมนต์มาให้จักน้อยแนะนำจักน้อยนะครับ ว่า มันเป็นอย่างจังเป็นจังซี่นะครับ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับลุงชวนก็จะได้ไปหดน้ำอินทผลัมก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องการน้ำแล้ว ก็คลิปนี้ขอซ้ำนี้ซะก่อนอยู่ดี มีแฮงทุกผู้ทุกคน เจริญเจริญแล้วก็ อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าไผมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปพี่น้องสวัสดีครับ